Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I do อีกแล้วนะครับ พบกับรายการกรรีวิว อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้นะครับ น่าจะ อี พี สี่ นะครับ นี่จะมารีวิวนี่นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ
Song.
คืออะไรเหรอครับ กล่องกระดาษนั่นเองนะครับ ด้านในก็ใส่อะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าใส่อะไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าด้านในมันมีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับโอ้มีถุงผ้านะครับ ดูกันนะครับว่าในถุงผ้าจะมีอะไรนะครับ เปิดมาแล้วนี่นะครับ หมวกกันน็อกนะครับยี่ห้อ Index นะครับ รุ่นสปาร์ตันนะครับ สีเขียวนะครับ ราคาตัวนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ สั่งใน Shopee ได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างกันนะครับ ดูมุมข้างก่อนนะครับ สวยมากเลยนะครับ สีเขียวนะครับ นี่นะครับ ก็ในกล่องก็มีสติกเกอร์นะครับ ไม่รู้กี่อันนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้เลย นี่ครับ Index นะครับ ผมว่าไม่แพงนะครับ กับความสวยขนาดนี้นะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ขออภัยที่ไม่สะดวกนะครับ นี่ครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านข้างเลยครับ นี่ครับโคตรเท่เลยครับ ลายยักษ์นะครับ ไปดูตอนใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนใส่นะครับ อืมหล่อนะเนี่ย ประโยชน์ของหมวกกันน็อกนะครับ ป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์อะไรครับ ขี่ใส่รถยนต์ก็ขี่ได้นะครับ เพื่อความเฟี้ยวนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองนะครับ เอาไว้กันการโดนต่อยนะครับ ใส่ไปเดินเล่นก็กันการโดนกระทืบได้นะครับเนี่ย อืมใส่แล้วก็หล่อดีนะครับ อืมหล่อเท่นะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงนะครับ โดนยิงก็ยิงไม่เข้านะครับ ถ้ายิงกับปืน Nerf นะครับ นี่นะปืน Nerf นี่นะครับมาดูกันครับว่ามันกันกระสุนได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อาวุธของเรา
Song.
กี่มมไม่รู้นะครับ ลองยิงไปดูครับ ยิงแล้วนะครับ อือกันกระสุนจริงนะครับ เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกนะครับ กันได้หลายอย่างมากเลยนะครับ มีประโยชน์ต่อเรานะครับ ประโยชน์ประโยชน์ผมอธิบายไปแล้วนะครับ นอกจากที่ผมอธิบายก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ไม่โดนตำรวจจับนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ก็ใส่กันดีกว่านะครับ แล้วก็กันกันไม้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงชัดๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปลอดภัยนะครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ